ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมมีเมนูเป็นอาหารเหนือมานำเสนอนะครับยำไก่บ้านนะครับยำไก่บ้าน ไก่บ้านแล้วก็ยำใส่หัวปีนะครับ ต้มยำนะครับมันจะยำเหมือนกับยำวุ้นเส้นนี่นะครับต้มยำคือต้องเอาไก่เนี่ยไปต้มนะครับใส่เครื่องปรุงมันก็มีครับนี่ครับ เป็นสมุนไพรทางเหนือครับสมุนไพรครับสมุนไพรบ้านเฮาครับ ตะไคร้ข่าหอมแดง พริกหนุ่มนี่ต้องเอาไปเผานะครับเผาไฟใบมะกรูดครับแล้วก็ รากผักชีต้นหอมนี่ครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาไก่ลงไปต้มนะครับวันนี้โรงเรียนจะใช้พริกลาบของ แฟนคลับที่ส่งจากลำพูนหอมดีครับสูตรนี้ก็ ปกติถ้าสมมติเราได้พริกลาบมาเราต้องตำเองนะครับมีบะแคนเครื่องเทศนะครับเป็นพวกดีปีนะครับพริกป่นนะครับแต่วันนี้มันเป็นสำเร็จรูปแฟนคลับมันส่งมาจากลำพูน เวลาไปกินผมก็เอาไปใส่แพ็คแล้วใส่ช่องฟิตไว้ครับ มันก็จะคงความหอมเหมือนเดิมนะครับเทคนิคคือว่าต้องเอาใส่ช่องฟิตไว้นะครับเดี๋ยวตั้งน้ำเดือดแล้วก็ เอาไก่กับหัวปีปีนี่ก็ ตัดนะครับตัดเอาแต่ชุดโซนที่มันอ่อนๆเอาไปต้มกับไก่เลยครับก็เป็นยำไก่บ้านนะครับเดี๋ยวเราติดตามเลยครับ ครับมาถึงวิธีทำนะครับตั้งน้ำให้พอเดือดนะครับใส่ ตะไคร้ ข่าตะไคร้นี่ขาดได้ครับอาหาร พวกต้มยำพวกนี้ครับ ก็กินทุกภาคแหละครับยำเหมือนกันแต่ว่า ถ้าทางอีสานก็มีเหมือนกันยำแต่ว่า อาจจะมีพริกบอกแควนนะครับ ครับ ใส่ไปด้วยหอมแดง ทำให้น้ำซุปมันกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ตามด้วยหัวปีครับ อันนี้เป็นปีกล้วยปลานะ มันจะมีความหวานในตัวมันครับปีกล้วยปลาครับ ปอก แล้วเราก็เอาตีมันขาวๆเป็นเยื่อมันเท่านี้ครับ พอต้มสุกมาอร่อยเหมือนไก่นะแต่ผมก็ชอบกินปีกว่าไก่อีกนะฮะนะครับ รอให้มันเดือดแล้วก็เอาไก่ใส่นะครับ ครับ ตามด้วยรากผักชีทุบเพราะว่ายำไก่นี่ตอนมันสุกมาก็ต้องใส่ผักชีต้นหอม ผักไผ่หอมดวนนะครับผักแพรวหรือว่าสะระแหน่เนี่ยต้องใส่เพิ่มจะได้ความหอมครับ ครับ กับน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงก็เดือดละผมก็ใส่ไก่ไปเลยครับ ไก่บ้าน
ปี ถ้าจะต้มปี
มันจะดำครับปี ต้องน้ำเดือดๆนะยายผมบอกว่าต้องถ้าใส่ปีต้องใส่ตอนน้ำเดือดๆนะครับ ปีมันถึงจะบะเศร้ามันถึงจะบะแล่ มันจะได้เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ พอสุกมาเหมือนกับเนื้อไก่ไงครับเดี๋ยวรอฝามาปิดครับ ปิดไว้เลยมันต้องไปยุ่งสักอย่างเลยครับปิดจนรอจนมันเดือดจนสุกไปเลยครับ ครับผมครับระหว่างที่รอไก่ให้มันสุกนะครับเราก็ต้องมาเอาพริกหนุ่มนะครับมาย่างไฟนะครับย่างถ่าน ย่างอ่อนๆนะครับ แล้วพอมันสุกมาก็ลืบเปลือกมันออกครับเราเอาไปใส่ยำไก่มันจะเข้ากันดีมากนะครับนี่ครับ ยำไก่บ้านครับ จีพริกหนุ่มใส่เนี่ย ก็โทษเน็ตครับ ครับผมนี่ครับ ต้มมาจนเปื่อยนะครับ เดี๋ยวก็เอาไก่กับหัวปีขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับเพื่อให้มันเย็นแล้วเขาจะฉีกขึ้นเป็นเส้นๆเลยนะครับ เป็นไก่บ้านมันจะฉีกง่ายและอร่อยด้วยครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ครับ ได้ไก่มานะครับ มันต้มใส่ปี แต่ว่าผมไม่ได้เปิดแฟลชนะสีสันอาจจะ เปิดจี๊ดจ๊าดอะไรครับ แต่ว่ามันได้เปิดแฟลชนะครับ ครับ ไก่เขาต้มจนสุกแล้วครับ นี่เขาก็ฉีกเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ว่าแล้วก็ฉีกเอา รอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่นจะมาใจกันซับนะครับ ถ้าเป็นยำเมืองเมืองยำสูตรทางเหนือนะครับ เขาต้มจนเปื่อยแล้วเขาก็ใจฉีกเอา ครับฉีกคือว่านี่ครับ ขามันก็คือฉีก มันกินมันคล้ายๆกับต้มน้ำปลาครับ ถ้าเป็นไก่บ้านนี่อร่อยมากนะน้ำซุปมันก็อร่อยครับ แล้วเขาก็ฉีกจิ้นมันเป็น ต้องใช้มือนะครับ เนี่ยฉีกเอา ครับ ฉีกเป็นชิ้นๆเท่าซับมันจะบาอร่อยนะมันจะแหมรสชาตินะครับ มันยังห่อนอยู่หน่อยนึง นะครับ ฉีกเนื้อออก จากตัวมันครับ ถ้าเป็นไก่เลี้ยงหรือว่าไก่พันธุ์พวกนั้นจะฉีกไปได้เนื้อ ถ้าเป็นไก่บ้านนี่เนื้อมันจะแน่นกว่ากันเยอะครับ ครับฉีก เนาะขามันก็คือหักเลยครับเนี่ยสุกดีละ ฉีกเนื้อมาครับ เดี๋ยวใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ ครับผม นี่ฉีกนี่ครับใช้เวลาใช้มือฉีกก่อนนะครับ ฉีกจน ทางเหนือมันต้องฉีกแบบนี้นะครับมันต้องซับนะครับ ฉีกเสร็จแล้วแล้วก็ผมก็จะขอเอาหัวปี นะครับ เวลาเขาเอาไปใส่ยำเนี่ยมันจะหวานเลยนะครับ หวานเหมือนเนื้อไก่เลยเห็นไหมสีลักษณะคล้ายเนื้อไก่ คนสมัยก่อนนะเพิ่นมีลูกเยอะว่ะมันน่ามีแฟนคลับบอกมานะ แกถามอุ้ยว่าคนสมัยก่อนนี่แฟนเยอะมีลูกเยอะ ลูกเป็น10 กว่าคนนะครับก็เลยต้องเอาปีเนี่ย มาใส่ตัว
น่าลง
ให้มันแบบว่ามันได้ปริมาณเยอะแล้วเวลาเขากินมันก็คล้ายรสชาติของไก่ครับนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมเป็นคนชอบปีตรงนี้มากกว่าไก่ตัวนะผมว่ามันหวานดี นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ด้วยกันเลย แล้วก็ผมก็จะเอาพริกลาบที่สูตรบอกแควนเนี่ยนะครับเอาไปพัดน้ำมันนิดนึง แล้วเขาจะได้สีสันของยำตีหน้าตาน่ากินมากนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ลืมใส่หอมแดงกี่แห่งกำหนา
ครับ ครับ เดี๋ยวเขาก็โอ้โหได้เยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะตั้งหม้อแล้วครับแล้วก็พัดน้ำมันแป๊บนึงนะครับ อย่ามันบอกว่าขึ้นใส่อย่างก็ ใส่หอมแดงเผาตัวนะหวานแต่ว่าผมก็ใส่ในต้มมาละนะครับ ครับผมนะครับ พอฉีกไก่เสร็จก็ ถึงเวลาผัดพริกแกงนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึง ใส่น้ำมันพืชนี่เพื่อที่จะให้ น้ำซุปน้ำยำที่เขาทำเนี่ยครับ มันสีสันน่ากินนะครับ ครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้เป็นพริกลาบที่แฟนคลับส่งมาให้จากลำพูน หอมแต่ให้ กินได้ตลอดครับวันก่อนก็เอาไปใส่ยำ เนี่ย ถ้ามันเดือดก็คือใส่ซองฟิตไว้ เราต้องไปผัดกับน้ำมันนิดนึง ที่จริงลืมตำกระเทียมใส่หน่อยนะครับนี่ครับ
ถามพ่อแม่กันนะ
มาแล้วเอาละครับนี่แล้วก็ ผัดให้น้ำมันไหลเพื่อที่ให้น้ำหน้ามันงาม แล้วก็เอาน้ำซุปเก่าครับใส่ลงไป เอาน้ำซุปเก่ามันใส่ไปครับ ยืนมีข่ามีตะไคร้ข้างในนะ มันจะได้สีสันงามแล้วก็ใส่ เครื่องปรุงลงไปนะครับ ไก่หัวปลีเต็มหม้อแน่นอน เพราะว่าทำตอนกลางคืนมันมืดผมก็เลย เปิดแฟลชให้เห็นสีสันมันนะครับ ครับ เดี๋ยวต้องเติมน้ำซุปที่เหลือลงไปนะครับ แล้วก็ พอมันสุกมาก็มันสุกแล้วล่ะ เราจะเติม ผักไผ่หอมดวน ต้นหอมผักชีนะครับเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มหน่อยครับ น้ำจากการต้มไก่ตะกี้นะครับ สีสันมันมาแบบเข้มข้นนะเดี๋ยว ครับเดี๋ยวมันจะมีน้ำหน้าจากการพัดที่เป็นกลิ่นของน้ำมันนะกี้นะครับขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เรามาเดือดแป๊บนึงครับ ครับอู้ ครับพอทำให้มันหน้ามันเดือดมันก็จะได้น้ำสีของน้ำหน้าเพื่อห้องน้ำหน้าสีแดงๆครับแล้วก็ใส่พริก เผ็ดนะแต่ว่าผมใส่พริกเผาที่เขา จีไว้ตะกี้ครับแล้วก็เติมผงปรุงรส พวกรสดีไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมใบมะกรูดลงไปนะครับ พอมันสุกมาเหมือนกันโรงเรียนถึงจะใส่ ผักไผ่หอมดวน ต้นหอมผักชีนะครับนี่ครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ ยำไก่สุดเมืองเหนือเป็นอาหารทางพื้นทางเหนือทางล้านนาครับ เคล็ดลับมันคือพริกจีนะครับ เดี๋ยวเขาชีกินด้วยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเหมาะขนาดแน่นอนนะครับ สูตรนี้กันตั้งแต่บรรพบุรุษมานะครับปู่ย่าตายายทำมา ตับไก่ คนเฒ่ามันว่ากินตับขี้ไหลกินไตขี้ลืมเนี่ยมันดีกินตับ <laughs> สุดๆบายแต่มันหลับ นะครับ ก็ปุ๊บก็เติมผงชูรส อย่างได้ตามใจชอบครับ เข้มข้นนะครับเติมน้ำปลาให้มันน้อย แล้วเดี๋ยวถ้าเราใส่ผักชีต้นหอมผักป้อมลงไปมันจะหอมแล้วก็ สดร้อนๆกินกับข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็เนื้อของไก่บ้าน มันจะอร่อยดีเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับ ปี แล้วนี่ตัวหัวปีนะครับเนี่ยเห็นไหม สีมันจะคล้ายๆกับเนื้อไก่เลยนะครับข้างหลังนี่คือเนื้อไก่นะครับ เหมือนกัน คนสมัยแต่ก่อนเป็นทำมากับ มันเข้ากันดีครับ แล้ววันนี้ผมใส่หัวปีของ ปีกล้วยปลา วันนี้มากินข้าวบ้านบรรยากาศของ จิ้งหรีดครับ เดี๋ยวลุงเด่นจะซองไปตำน้ำพริกจี้กุงผมเด้อ จิ้งหรีดถ้าทางเหนือห้องจี้กุงเนาะ นะครับ รอติดตามเลยครับเดี๋ยวก็ตัก รอให้พริกซุปกับแป๊บหนึ่งก็พร้อมกินนะครับ อุ้ยครับมันไฟแฟตมันใจแฟตมันสีแดงครับ ก็ สุดอร่อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะเติมผักกันนะครับ ก่อนจะชิมครับ อย่าไปกำลังอุ่นข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ พอนี่ถึงเวลาปิดแก๊สนะครับ แก๊สกับผักหอมต้นชีผักชีต้นหอมนะครับแล้วก็ผักไผ่หอมด่วน ใส่ไปนิดหน่อยเดี๋ยวผมใส่ในถ้วยที่เขาตักกินตัวนะครับ ไก่บ้านหวานดีครับ ครับ เดี๋ยวตักให้ชิมนะครับ สดเป็นกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ได้ตอนเย็นนะครับยิ่งใช่เลยกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ ครับผมเดี๋ยวรอที่ตามเลยครับ ครับโอ้ยร้อนๆนะครับเดี๋ยวมานั่งจิ้มด้วยกันนะครับนี่ครับ ยำไก่ครับ ครับผมเพื่อนๆลองมาทำดูนะครับ ยำไก่เมืองนะครับอันนี้ พริกหนุ่มนะจีเรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาใส่ในอร่อยไหมครับ น้ำซุปของมันก็จะหวานทั้งไก่บ้านแล้วก็หัวปีนะครับ จิ้มพอกำ ไหนๆก็จิ้มเอานี่เนื้อไก่ครับ มันมีปีก็เนาะผมต้องจิ้มปีด้วย หวานนี่ครับ โอ้นี่ครับห่อหน่อยเนอร์ ชิมดูครับ แล้วก็มีปิ้งปลาไหลด้วยครับ มีปิ้งปลาไหลมีจอนหลวง เป็นกับข้าวได้กับแกงไม่ได้ตอนนี้ครับ เมนูนี้นะครับ ทุกคนเอามาทำดู ถ้าใจไก่บ้านจะอร่อยถ้ามีไก่บ้านก็เป็นไก่ ที่มันเลี้ยงก็ได้ครับ ครับ ของกินคนเมืองบ้านเขา จริง พริกถ้าเขาโขลกเองเขาคั่วไฟอ่อนๆเองนะครับตะกี้ผมอาจจะคั่วไฟแข็งมันจะได้น้ำสีสันของแกงยำเยอะกว่านี้ แล้วก็ผักพวกนี้ครับเราก็เตรียมไว้ ผักไผ่ หอมด่วนนะครับใส่ไปเพิ่มเลยๆพอน้ำแกงมันยังห่อนอยู่ มันจะได้ความหอมจาก ผักไผ่หอมดวนสะระแหน่นะครับสดน้ำมันฮ้อนกินกับข้าวเหนียวอุ่นๆนะ ยาเป็นกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะครับ ครับก็ลุงเด่นขอตัวกินต่อแล้วครับเพราะอยู่คนเดียว นะครับเดี๋ยวก็จะนั่งอู้อย่างกับยามันไปแต่ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดฝากกดติดตามนะครับกดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ มาเป็นเพื่อนผมทาง Facebook ได้ครับผมจะเอาลิงก์ของ Facebook ไว้ใต้คลิปนะครับมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวครับวันนี้ สดข้าวฮ้อนๆนะครับ